ตามที่การในครั้งนี้ กระผมขออนุญาตนำเรียนท่าน
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ในนามพาน ผู้ช่วยผู้ที่ได้เดินทางมาตรวจประเมินผล โครงการตำรวจแห่งชาติครับ
ครับผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อมคณะและผู้ร่วมเข้าประชุมทุกท่านครับกระผมพันตำรวจเอกไพบูลย์กาศครับมีพื้นที่ เมตรครับ สถานที่สำคัญในพื้นที่ safety zone แห่งส่วนราชการสองแห่ง วัดหมอที่อบจ นะครับจำนวน สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น
สามนะครับ มีของทุกอย่างครับ ก็ทุกที่เจนครับต่อไปครับ สามารถเช็คได้เลยครับ ระบบสแกนมือถือครับเข้าจับกลุ่มครับอันนี้เป็นผู้เสพเราจับได้สิบบาทคนลักษณะนี้ครับเข้ามาตอนนั้นเราวิ่งดูหลังบ้านทำยังไงเดี๋ยวจะแนะนำให้ดูครับต่อไปครับไป ทุกที่ครับ
เรียนท่านรองผู้การตำรวจเอ่อที่ที่ฟังมาก็ถือว่าเอ่อสามารถทำได้จริงนะครับแล้วเอามาใช้งานได้เกิดประโยชน์ประชาชนจริงๆนะครับนะเพราะว่าในเรื่องของ Smart Safety Zone เนี่ยประโยชน์ก็คือประชาชนจริงๆนะครับ นะการป้องกันเนี่ยเป็นงานที่ใช้งบประมาณน้อยใช้งบประมาณมหาศาล แล้วอย่างหนำซ้ำ
นะครับจากการลงพื้นที่ผมตรวจทั้งเอกสารแล้วก็จากการลงพื้นที่เก็บข้อมูลผมได้ไปสัมภาษณ์ประชาชนสิบคนแต่ถือว่าตอบได้ดีกว่าทุกที่ที่ผมเคยสัมภาษณ์มานะครับอันนี้ผมผมขอชม
ที่โซน สี่จุดศูนย์ เนี่ยเป็นโครงการที่เอ่อ
ร่องก่อนเพราะว่าภาครัฐเนี่ยอาจจะติดเรื่องงบประมาณหรือ อะไรต่าง
ก็ทำต่อเนื่องดีนะเออนะเราจะได้ที่หนึ่ง
หนึ่งสองสามคือที่
มันเกิดจริงเลยนะอ่า อยู่ไหนตอนนี้อยู่ไหน
ถังแก๊สตรงนี้ค่ะ
อันนี้แหละครับ
ค่ะพอดีหายแล้วก็
ได้คืน
ได้คืนภายในสองชั่วโมงค่ะ
ดีใจนะครับ
ดีใจมากค่ะแล้วก็มีสายตรวจจักรยานทราบแล้วก็ท่านก็ช่วยเหลือกันทุกหน่วยงานเลยค่ะสองชั่วโมง
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแล้วอุ่นใจไหม
อุ่นใจมากค่ะ
อุ่นใจนะ
คือตอนนี้มี
นะมีอะไรผู้กำกับก็ดูแลให้อย่างดีนะ
ขอบคุณทุกหน่วยดูแลประชาชน
ได้ค่ะขอบคุณมากครับมากครับแวะแวะมาเยี่ยมครับวันนี้จากการได้มาตรวจนะฮะแล้วก็ประเมินผลนะฮะโครงการ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ ของสภ.เมืองสุโขทัยนะครับนะซึ่งก็เป็นเอ่อเป็นหนึ่งในเจ็ดสิบกว่าจังหวัดทั่วทั้งประเทศนะครับนะฮะวันนี้เนี่ยจากการดูคะแนนนะครับคะแนนก่อนเนี่ยก่อนจะมาเนี่ย จะสังเกตได้ว่าคะแนนความเชื่อมั่นของประชาชนนะครับในพื้นที่ Smart Safety Zone ของสุโขทัยเนี่ยสูงมากนะครับนะผมก็เลย ลงมาดูของจริงนะฮะก็เมื่อมาดูของจริงแล้วเนี่ยก็สมอย่างคะแนนที่เขาได้รับนะฮะเพราะว่าจากการดำเนินการของผู้กำกับรองผู้กำกับปนะครับนะและพร้อมเจ้าหน้าที่นะครับนะจะเห็นได้ว่ามีการดำเนินการอย่างจริงจังแล้วก็สามารถ เก็บเปลี่ยนจุด จุดเสี่ยงให้เป็นจุดไม่เสี่ยง ได้ทั้งหมดในพื้นที่ Smart Safety Zone จากการดำเนินการในวันนี้ผมยอมรับว่าว่าพอใจมากนะครับนะแล้วก็